ก่อนจะไปติดตามเรื่องของยติอภิปรายไม่ไว้วางใจสรุปแล้วชื่อคุณทักษิณเนี่ยใส่ได้หรือไม่แล้วจะแก้ไขเป็นชื่ออะไรต่อไปนะคะมาดูดราม่าที่เกิดขึ้นในสมาคมฟุตบอลหลังจากที่ล่าสุดเนี่ยมาดามแป้งออกมาแถลงข่าวแล้วก็ต้องย้อนกลับไปถึงสมัยของบังยีนะคุณวรวีมะกูดีนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
อดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพราะหลายคนตั้งคำถามถึงเรื่องของรายได้เรื่องของหนี้สินต่างๆของสมาคมเนี่ย
อืม
มันสะสมมานานแล้วหรือเปล่าแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเพราะก่อนหน้านี้บิ๊กอ๊อดนะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเนี่ยเคยออกมาพูดว่าตอนที่ตัวเองเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยมีกุญแจแค่ดอกเดียว
ครับ อืม
คือเหมือนตั้งต้นใหม่เลยอะ
ครับ
ได้กุญแจมาแค่ดอกเดียวล่าสุดคุณวรวีเนี่ยให้สัมภาษณ์ในรายการเปิดโต๊ะข่าวของเรานะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะตัวเองเนี่ยเคยหารายได้ให้กับสมาคมมากถึง
อืม
4,800 ล้านบาทค่ะ
อื้อฮือ
คุณวรวีมะกูดีอดีตนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันนะคะบอกว่าสมัยที่ตัวเองเนี่ยเป็นนายกสมาคมฟุตบอลมีหลักฐานทั้งเอกสารแล้วก็ในการเซ็นสัญญาต่างๆกับ True Vision ถึง 3 ปีด้วยกันคือปี 57 จนถึงปี 59 ทำให้มีรายได้เข้าสมาคม 600 ล้านบาทต่อปีต่อมาปีที่ 2 True ก็มาคุยขอต่อสัญญาจนปี 60 ถึงปี 63 ก็ได้สิทธิถ่ายทำฟุตบอลลีกอีก 4,200 น่าจะล้านบาทนะ
อืม
4,200 ล้านบาท
ครับ
เท่ากับว่าตัวเองเนี่ยสามารถหารายได้ให้สมาคมสูงถึง 4,800 ล้านบาทจาก 2 ก้อนนี้
ครับ
ดังนั้นที่มากล่าวหาบอกว่าบิ๊กอ๊อดมารับตำแหน่งต่อแล้วได้แค่กุญแจไปดอกเดียวไม่ใช่เรื่องจริงอย่างแน่นอนบังยีเนี่ยท้าบิ๊กอ๊อดนะคะบอกว่าให้มาคุยกันต่อหน้าสื่ออะไรคือข้อเท็จจริงเพราะตอนนี้รายได้เนี่ยทราบว่ามีไม่ถึง100 ล้านบาทค่ะ
อืม
ผมถึงอยากจะพูดต่อนิดหนึ่ง
ครับ
ว่า ผมอยากจะเชิญคุณสมยศเนี่ย มาพูดกันต่อหน้าสื่อ
ครับ
ผมเนี่ยผมก็จะไปนะแล้วก็ถ้าคุณสมยศกล้ามาก็มานั่งคุยกันจะได้รู้ต่อหน้าสื่อว่าเฮ้ยอะไรเป็นข้อเท็จจริงอะไรเป็นคนอะไรเป็นความเท็จหรือความที่คุณพูดเนี่ยไม่มีความเป็นจริงไม่มีรากฐานของความเป็นจริงผมไม่เคยให้เครดิต
อ่า
คนที่เขาทำให้คุณเนี่ยอย่างมหาศาลเนี่ยแล้วคุณไม่สามารถที่จะแครี่ต่อไปด้วยคุณทำตรงนี้จบปั๊บเนี่ยแล้วคุณ ไปยกเลิกสัญญากับทรูไม่ต่อสัญญากับเขาอะไรต่างๆแล้วคุณคิดว่าคุณจะทำรายได้อะไรต่างมหาศาลผมไม่เห็นอะไรที่เป็นรายได้ที่เป็นหลักเลยและตอนนี้รายได้ผมทราบว่าไม่ถึง100 ล้านบาทนะคุณแป้งต้องมารับเคราะห์
อืม
ในปัญหาที่คุณสร้างสมไว้เนี่ย
คุณวรวียืนยันว่าไม่ใช่แค่กุญแจดอกเดียวที่ตัวเองเคยทิ้งไว้ให้นะคะแต่กลายเป็นมรดกมหาศาลต่างหากที่ทิ้งไว้ให้
อืม
แล้วก็บอกว่าภายหลังเนี่ยมีโอกาสได้ดูงบดุลบัญชีของสมาคมฟุตบอลเห็นว่ามีข้อสงสัยเรื่องของการทุจริตคล้ายกับการยักย้ายถ่ายเท ทั้งเรื่องของเงิน 600 ล้านบาทกับเงิน 4,200 ล้านบาทที่สมาคมถือสิทธิโดยตรง พอยกเลิกสัญญากับสยามสปอร์ตแล้วเอาบริษัทใหม่ที่สมาคมคัดเลือกเข้ามา ปรากฏว่าเงินก้อนนี้ถูกเอาไปใส่ตะกร้าใหม่ บังยีบอกว่ามองเป็นเรื่องตลกทำไมต้องเอาไปใส่ตะกร้าใหม่เพื่อเสียค่าคอมมิชชั่นด้วย ดังนั้นขอแนะนำมาดามแป้งตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด เพราะเวลาบริษัทคู่ค้าจ่ายเข้ามา จะจ่ายเงินเข้าในบัญชีของสมาคมฟุตบอล เวลาออกไปก็ต้องออกไปจากบัญชีของสมาคมฟุตบอล ดังนั้นสามารถสืบได้ว่าเงินทั้งหมดที่เคยมีเนี่ยหายไปไหน มีคำอธิบายไหมยังไง และสืบเส้นทางการเงินได้ทั้งหมด โดยหลักฐานเนี่ยตัวเองก็ยังมีอยู่ จะให้มาดามแป้งทั้งหมดค่ะ
ถ้าเขาหาใหม่เนี่ยถ้าเขาหามาใหม่เนี่ยมันแฟร์มันไม่มีปัญหา
ครับ
มันโอเคนะแต่ว่าไอ้ของเก่าอยู่แล้วเนี่ยทำไมต้องไปเสียด้วย
อ๋อของเก่าซึ่งไม่ได้หาเองแต่ได้คอม
ไม่ได้หาไม่เขาไม่ได้ไปเป็นคนมาหาผมเป็นคนไปหาให้ทิ้งไว้ให้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางการเงินพวกนี้เนี่ยนะผมก็ต้องเอาหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมอบให้คุณแป้งว่าคุณแป้งไม่ต้องทำอะไรมาก
เอย เออเออเออ
ง่ายๆเลยวิธีการตรวจสอบเนี่ย
ครับ
เงินสิทธิประโยชน์หรือรายได้เนี่ยที่บริษัทคู่ค้าบริษัทที่เป็นคู่สัญญาของสมาคมฟุตบอลเนี่ยนะ ที่เขาจ่ายมาเนี่ยเขาจ่ายเข้ามาในบัญชีของสมาคมฟุตบอล
ครับ
นะครับ เวลาออกไปเนี่ยมันก็จะต้องออกจากบัญชีของสมาคมฟุตบอลถูกต้องไหมครับ
มันก็ตรงๆอ่ะ
ครับ ออกไปเนี่ยเราก็สืบเส้นทางเงินได้เลยว่ามันไปตรงไหน มันไปอะไรบ้างไปอะไรมี เขาเรียกอะไรมีคำอธิบายไหมมีคำชี้แจงไหมอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าไปดู statement เนี่ยเอา statement ในช่วงนั้นช่วงนั้นมาดูกันเนี่ยมันสืบเส้นทางการเงินได้หมดเลย
คุณวรวีก็ย้ำนะคะว่ามีการทุจริตแน่นอนแต่ขอไม่เอ่ยถึงใคร ดังนั้นขอให้มีการไปตรวจสอบสัญญาทั้งหมด เพราะเชื่อว่าหากเป็นสัญญาที่เอื้อประโยชน์เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
คุณวรวีออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้เดี๋ยวรอดูนะว่าผู้สันทัดกรณีของวงการบอลไทย
ค่ะ
จะมีความเคลื่อนไหวต่อการให้สัมภาษณ์นี้ยังไงบ้างนะครับ